ว้าว Hello สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราเจอกับแก๊งของเล่นของเรามีมากมายเลย มีทั้งเจ้า Cows Cows โอ้ แมววัวร้องแบบนี้นะคะ Cows นี่ ตัวต่อไปเป็นเจ้า buffalo buffalo ว้าว แล้วก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์โอ้โห ไดโนเสาร์มีหนามอยู่ข้างบนหลังด้วย ว้าว นอนดิ้นอยู่ในหญ้าไปเลย ว้าว โอเค ว้าว มาดูตัวต่อไปของเราเลยดีกว่านะคะ ก็คือเจ้า a dog เอ้ม้าน้อยจอม น่ารักของเรา โหกระดิกได้แบบนี้เลยทุกคน ว้าวว้าวว้าวโห นี่ กระดิกได้แบบนี้เลย ว้าว โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปของเราเลยเจ้า โอ้ไดโนเสาร์ของเรา นี่ Yellow dinosaur นี่ แล้วก็ red dinosaur นี่ แพ็คคู่เลยเดินไปเลยทุกคน ว้าว นี่ดูใกล้ๆเลย มีด้านหลังสีฟ้า แล้วก็ข้างหลังเป็นสีส้มนะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ